ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ว่าจันก็ได้มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้สร้างเพิ่นก็กำลังลงมืออยู่พี่น้องเอ้ยแตกตั้มๆอยู่นี่เนาะ <laughs> โอ้โต โอ้ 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 สบายดีไอ้สร้างสบายดี <laughs> โอ้เนาะ แต่งตั้มอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไป สอบถาม ทักทายสบายดีทั้งสาวใจเพิ่นสะก้อนบัดนี้มัน ให้เพิ่นเฮ็ดสะก้อนเนาะสบายดีไอ้ <laughs> สบายดีว่าสบายดี โดยโอ้ยเนาะเอาน้ำเอาในมาทางใดเด้นี่
ไปขอน้ำ หนองค้าน้ำกระเจ้าแถวบ้านนี่เนาะ
โอ้ขอน้ำหนองซ่าเพิ่นบ่
โดย
โอ้ยเด้พี่น้องเอ้ย
นี่ก็เป็นคุณน้ำหมูงามเลย
<laughs>
น้ำบวกเนาะ
บ่เป็นหยังดอกเนาะน้ำมันทางซื่อเนาะ
น้ำทางนี่เป็นน้ำเพื่อนว่า
โดย
ได้อยู่เพื่อนว่า
ไปพี่น้องเนาะ โอเค แต่ว่าเพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นบ่นี่
โดยเพิ่นมาแต่เช้าพุ่นแล้ว 7-8 โมงพุ่นละ
โอ้กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
มาแต่เช้า เพิ่นกินข้าวเที่ยงแล้ว
กินแล้วเนาะโอ้โดย
ตำหุ้งกับ แกงไก่นี่ละ
<laughs> โอ้คักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่ามาบ่ทันเนาะพี่น้อง <laughs> โอเคโอเคใส่สู้ๆเด้อสู้ๆเด้อ
โอ้ย ละลาย
โดย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทักทายสวัสดีทั้งสายใจสักก่อน พี่น้อง สบายดีเด้อแม่สบายดี <laughs> พากันกินข้าวกินน้ำนะบ่
กินแล้วตำบักหุ่ง
กินแล้วเนาะ ฮ้อนใช่มื้อนี้เนาะ ฮ้อนเอ้าอีดีพี่น้องเอ้ย
เอ้าเลย เอาคือที่โลกนี่แหละ
ถือว่าไอ้สร้างเพิ่นก็มาแต่เช้าพุ่นเนาะ โดย อ่ะก็โอเคเดี๋ยว ทักทายสบายดีทั้งสายใจสักก่อน <laughs> โดยสบายดีสใจ โดยโอ้ยไปนั่งบนไม้ไปนั่งบนพุ่นเนาะโดยมัน บ่ได้ยินเสียงได้พี่น้องเลย เพราะว่าเพิ่นก็ก๊อกเพิ่นทางก๊อกอยู่เนาะ โอ้โห โตพี่น้องเลย ถือว่า แตกน้ำตั้มอยู่นี่เนาะ โอ้โดย <laughs> อ้าวเนาะ สบายดีอีกรอบเนาะสใจเนาะ
สบายดีเลย
โดย เป็นที่นี่บอนนี่เพิ่นเลือกเองบ่นี่เจ้าเลือกเองเจ้าบ่
น้องเลือกเอง
ถือว่ามันก็ที่จำกัดแน่เนาะ
โดยที่จำกัด
เพราะว่าจักสิไปเจาะหม้องใดพี่น้องไงก็เจาะหม้องนั่นก็คือสิเหมาะสมที่สุดเลยเนาะ
โดย คันสิเจาะทางเทิงบัดมันกลายดินน้องแล้วเด้น้องก็บ่อยากเจาะก็เลยเจาะดินตัวเอง
แม่นเพราะว่านี่ได้บอลลักนี่เนาะบอลดินเจ้าเนาะ
โดยโดย
โดยพี่น้องเลย เป็นจังใดอันนอนเฮือนใหม่ฝันดีอยู่บ่
ฝันดี <laughs> โดย้
ฝันดีอยู่เนาะโอ พี่น้องเลยได้จะคืนแล้วนี่ขึ้นไปนี่
ก็
ตั้งแต่มื้อขึ้นเฮือนมานี่ หลายมื้อแต่ได้เนาะ
หลายมื้อแหละอาทิตย์ปลายนี่บ่โดย
เป็นอาทิตย์แล้วเนาะ นี่ว่าเป็นอาทิตย์แหละ
โดย
ไอ้หมอน้อยนั่นไปทางใดซะลูก
เพิ่นนอนอยู่
นอนบ่โอ้พี่น้องเอ้ย
โดย
เวลาเจ้าจู้พื้นจู้ไผได้สจู้อยู่ไสนี่
อยู่ตาราง
อยู่ตารางเฮือนบ่โอ้ระวังเด้อเนาะพื้นไผเนาะ
โดยตารางเฮือน เพราะว่าฝนตกดังทางนอกบ่ได้ <laughs> ก็ดังทางใน
<laughs>
เอาขึ้นเทิงก็บ่ได้ยันลูก เครื่องครัวก็ไว้อยู่ตาราง
มันกับหม่องนี่มันบ่เพียงแน่เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยนี่เด้มันก็สิเป็นลุบลงบนนี่เนาะดินมันบ่เพียงกัน
โดย อันยามนาก็อยู่บ่ได้แล้วฝั่งนี้น้ำมันไหลเลยให้นะ
<laughs> แม่นแล้วนะมันก็น้ำมันก็เต็มมาเลยแถวนี้เนาะ
โดยเต็มหมด
เฮาต้องเอาดินมาถมเด้นี่เนาะ
โดย
ถ้าอันนั้นก็ ดินประมาณจักสองหลังก็น่าจะพออยู่นี่เนาะ2-3หลัง
ประมาณ3ได้เหรอวะ3 เนี่ย
สามหลังน่าจะพออยู่
โดยเพราะว่ารถหนึ่งก็บ่ได้หลายปานใดโดย
โดย พี่นายได้เสือพี่น้องเนาะให้ค่อยเฮ็ดค่อยไปเนาะ
โดย โดย
<laughs> ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอ้ดีแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
โดยดีแล้ว
เนาะ ถือว่าไอ้สร้างเพิ่นกินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินแล้วบ่เอาหยังให้เพิ่นกินมื้อนี้
โดย กินตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งโอ้เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย
เลย บ่มีแนวกินให้เพิ่น
<laughs> หรือว่าคือว่าได้ยินเมื่อวานนี่ นัดเพิ่นนัดผิดบ่
โดยเพิ่นนัดผิด้
โอ
น้องก็ต้มไก่ไว้ท่าแล้วแล้วก็นึ่งข้าวไว้เพิ่นบ่มาประมาณ10 โมงน้องก็ไปตามเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ว่าง
โดย โอ
โทร้อีกรอบเพิ่น
สร้างในบ้านนี่บ่
บ่อยู่เซโน
สร้างอยู่ซิโนคือกัน
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย ถือว่าเพิ่นผิดนัดเมื่อวานนี่เนาะ
โดยน้อง
ข่าต้มไก่ไว้ซื่อ
โดยน้องก็นึ่งข้าวไว้สองหัวเพิ่นเขาเจ้าก็บ่มา
<laughs> โดย ถือว่าว่าจันก็กำลังนั่งรถมาเมื่อวานนี่กันเนาะ
โดย
นั่งรถมาฮอดครึ่งทางเนี่ยโทรหาสาวใจก่อนว่าซั่นว่าสิซื้อ M100 มาให้โทรมาเพราะว่าสร้างบ่ได้มาว่าซั่นเนาะ
โดย
<laughs> แต่มื้อนี้ก็เอาคนใหม่บ่สร้างคนใหม่บ่นี่
โดยสร้างคนใหม่ เขาเจ้าสิมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เขาเจ้าบอกว่าคันมามันก็เจาะบ่ทันนะมันค่ำโดย
โดยมันค่ำเลยเนาะ อันนี้ก็ถือว่ามาแต่เช้าหุ่นก็ยังอีกบ่เฮิงดอกเนาะอันนี้
โดย โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
ก็น่าสิแล้วแล้วแหละ
จักคนนะอันสร้างเพิ่นนี่
3คน
3คนบ่
โดย
โอ้ถือว่ายังอีกสักบ่ค่ำดอกซะเนาะอีกสักน้อยก็แล้วเลยเนาะ
บ่ค่ำดอกจักหน่อยก็แล้วอะ
โดย สาวพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเนาะอัน นั่นน่ะบ่เฮ็ด เสริมใช่แล้วบ่อันว่ายันว่าลูกตกน่ะ ตอกใส่บ่
เสริมใส่แล้วแล้วไม้มันเบิดเด้ <laughs> ไม้เบิดแล้วก็เลยบ่ได้ใส่โดยใส่เป็นบางพุ่นแหละหาเงินได้จั่งสิซื้อมาไม้มาใส่
ใส่ปางบอนซื่อเนาะ คอยเฮ็ดคอยนั่นไปซะเนาะ <laughs> โดย
โดยค่อยค่อยไป
โอ้พี่น้องเอ้ยหมอน้อยเพิ่นก็นอนเนาะมื้อนี้
โดยนอน
ฮ้อนได้หมู่เนาะ
ฮ้อนคือฝนสิตก
แดดแห้งดี แต่ว่าเมื่อวานนี่ฝนก็ตก
ตกโดย
ทางบ่าวจันทร์พุ่นเนาะ
ทางนี้ก็ตกแต่ก็บ่แห้งโดยตกคือกัน
ตกคือกันบ่ พี่น้องเอ้ย <laughs> ซะเนาะมันดีใจนำหลายๆเนาะสิได้ปลูกผักปลูกหญ้าเด้อบัดนี้เนาะ
<laughs> โดย
ปลูกแนวอยู่แนวกินนี่แหละเดี๋ยวบ่าวจันก็สิซื้อแนวปลูกแนวผังมาให้เนาะ
โดย
ถ้ามีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้ก็บ่าวจันก็สิซื้อเป็นต้นหมากม่วงหรือว่าต้นหมากหุ่งมาให้เนาะ
โดย
ปลูกต้นหมากหุ่งก็ดีคือกันได้มันจะได้กินตลอดเนาะ
โดย
เฮาจึงบ่ได้ซื้อเหลือกินก็ขายบัดนี้เนาะ
โดย
อันนี้ฮู้แล้วพวกเจ้าบ่หามานี่
โดยก็ได้15ลัก <laughs>
ได้ 15ต้นเอง
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเอาได้ไสหัวนี่
อยู่ดงใน
ดงที่บ่อยู่ใน
ดงในดงข่า
ไปขอน้ำเพิ่นบ่
โดยก็
โอ
เฮ็ดงานแลกเปลี่ยนนั่นแหละคันซื้อเอาก็ลักหนึ่ง10,000ลัก5,000เขาเจ้าขาย
้ โอ้ โดยอันนี้เฮาก็เฮ็ดเปลี่ยนเอาเนาะแลกเอาเนาะ
โดย โดยแลกเปลี่ยนเอาบ่มีเงินซื้อก็แลกเปลี่ยนเอา
ดีแล้วพี่น้องเอ้ย ไปคิดไปเอารถนั้นใช้สแกเอามานี่
ตอนแรกยืมรถน้าสาว
โอ
เขาเจ้ามาเอาเมื่อแล้ว
้ โอ้
เขาเจ้ามาเอาเมื่อวานเมื่อซืน
โดย ก็สิหารถได้ใช้สบัดนี่เนาะ
ยืมรถพ่อปู่
ถ้าเอารถพ่อปู่เพิ่นไปบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> ซื้อน้ำเมือกน้ำมันใส่น้ำเพิ่นเอาเนาะ
โดยแต่รถเพิ่นก็ มันบ่ค่อยดีปานใดเพิ่นก็บ่อยากให้เอาไปปานใดมันรถบ่มีฮอยอะนะเป็นรถเก่าละมันบ่อยากแฮง
โดย <laughs>
<laughs>
โดย
แก่หนักบ่ได้
เอามาจากเด็กจักหน่อยเนาะ
โดยก็
เฮ็ดเด้อเนาะเฮ็ดโลดเฮ็ดหัวอ้อมไว้เป็นเดินของเฮาเองโลดเนาะ
มาจักเล็กจักน้อย ประมาณ 40ลักน่ะสิพอโดย40ลัก
นี่ก็ไล่แล้วนี่เนาะ
โดย
ประมาณ10ลักได้แหละ
โดย
โดย แต่พี่น้องเลย ที่ใดกันเนาะเฮือนซ่านก็ระมัดระวังเด้ออยู่พื้นอยู่ไผเนาะ
โดย
รักษาเอาของเฮาได้เด้อบัดนี้
โดย โดย
ชุดเด้อแต่เจ้าแล้วบัดนี้ก็
<laughs>
<laughs> เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างให้ซ้ำนี่แล้วก็ ถือว่าโอ้ยเนาะดีใจเนาะ
ดีใจ
ดีใจพี่น้องเลยถือว่ามาพบมาพ้อเราเมื่อก่อน ก็ไกวลูกเนาะไกวลูกอยู่กระต๊อบน้อยๆพี่น้องเลยฝนตกก็หัวบ่เว้าแล้ว
โดย
บัดนี้ก็ได้อยู่เรือนหลังใหญ่หลังอันนี้แล้วก็โอ้ยพี่น้องเลย มั่นคงกว่าเก่าเนาะ
โดย
<laughs> ซื้อมาใส่แล้วบ่กุญแจมาล็อกมันยังไว้บ่
ยังบ่ได้ซื้อบ่มีเงิน <laughs> เงินบ่เหลือ6,000กีบในกระเป๋าบ่มีเงินเลย
บ่ได้ซื้อใส่ครับ <laughs> โดย
นมลูกก็เบิด
ใส่พี่น้องเนาะ
<laughs> โดย
สิเฮ็ดได้ใดซะ
<laughs> ไปทางใดก็บ่ได้
ก็พังเบิ่งเนาะถ้าว่าเจ้าอันแรกพวกแรกแค่เพิ่นแหละ
โดย
จะเทื่อมีผู้ใหญ่เพิ่นอยาก ซื้อไก่ซื้อกาให้เจ้าเลี้ยงเป็นของเจ้าเองบัดนี้เนาะ
โดย
มันก็สิได้เป็นอันนี้เพราะว่าเป็นไก่ย่าบ่
โดยเป็นไก่ย่าเพิ่นฝากเลี้ยงคุมื้อ ก็เกลือให้เพิ่นได้เพิ่นบ่ได้ออกมานอนพู้นแหละยามนาเพิ่นออกมาเพิ่นก็เกลือเอาเองเพิ่นเลี้ยงเอง
โดย โดย แต่ว่ายังขึ้นน้ำเพิ่นอยู่ไก่กาเนาะ
โดยเป็นของเพิ่น
บ่แม่นของเฮาพี่น้องเอ้ย
ของน้องเบิดตั้งแต่มื้อขึ้นเฮือนแล้ว
<laughs> อ๋อขาเบิดเลยมื้อน่ะ
ยังเท่าเป็ด 3 โตวโดย
โธ่พี่น้องเอ้ย <laughs> ถือว่าเบิดเลยบัดนี้เนาะ
เบิดเลย
เมื่อวานนี่ก็จะว่าขาไก่เจ้าเองไปจักบ่
โดยค่ะไก่ตัวเองเบิดสุดท้ายบ่มี
ขาแล้วก็เพิ่นก็บ่มาซ้ำวันเนาะ
โดย ເຫຼືອເປັດ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິເຮັດໄດ້ຊະເນາະ. ໂອ້ ໂດຍ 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 ຊັ້ນດຽວເງິນສ່ວນທີ່ເຫຼືອຈັກເລັກຈັກໜ້ອຍເນາະ. ໂດຍ ດຽວວ່າຈັນຊິເອົາໄວ້ໃຫ້ເຈົ້າ ພໍໄດ້ຊື້ນ້ຳເມືອກນ້ຳມັນໃສ່ລົດໄປແກ່ເອົາລະພົວລະແຄໄດ້ຊະເດີ.
ໂດຍ.
ພໍໄດ້ຊື້ນ້ຳມັນໃສ່ເລັກໆນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ອຍກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອເຄຊະເນາະ ດຽວວ່າຈັນຊິເອົາໃຫ້ອີກ 100,000 ເນາະ ເອົາໄວ້ຊື້ນ້ຳເມືອກນ້ຳມັນໃສ່ລົດພໍ່ປູ່ນີ້ແຫຼະເນາະ. ເພາະວ່າເຮົາກໍບໍ່ມີລົດເຮົາເນາະ ກໍໃສ່ລົດພໍ່ປູ່ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ໄປແກ່ລະພົວມາເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວສາ ມາແລ້ວກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ຫາມາເຮັດໃຫ້ມັນແໜ້ນມັນໜາ ເຫັນເປັນຂອງເຮົາເອງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ກໍຢາກໃຫ້ທາງສາວໃຈເພິ່ນໄດ້ມີຮົ້ວມີແຄເນາະ. ໂດຍ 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 ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບເງິນຄ່າສ້າງນີ້ເທົ່າໃດນະ ເຈົ້າເວົ້າມື້ນະ?
4,500.
4,500 ເນາະ.
ໂດຍ.
4,500 ບາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ກະດຽວວ່າຈັນກະຊິຈ່າຍເພິ່ນເອງດອກເນາະ ອັນນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ດຽວບ່າວຈັນຊິໄປຄຸຍນຳອ້າຍຊ່າງເພິ່ນຈັກເລັກຈັກໜ້ອຍບັດແຫຼະ. ດຽວກະຊິຂໍລາກ່ອນແຫຼະບັດນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ຈັ່ງໃດກະເຈົ້າກະສູ້ໆເດີເນາະ.
ໂດຍ.
ດຽວບ່າວຈັນກະຊິມາອັບເດດເລື້ອຍໆດອກ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກະຕິດຕາມເບິ່ງເຈົ້າຢູ່ວ່າຊັ້ນ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ສູ້ໆ ສູ້ໆເດີເນາະ. ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ສຳລັບເງິນທັງເບິດທັງມວນນີ້ກະເປັນເງິນຂອງແມ່ນ້ອຍ ແລະ ພໍ່ງວນຄືເກົ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ຜູ້ທີ່ອັນເຮັດເຮືອນເຮັດຊານໃຫ້ເຈົ້ານີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ກະເພິ່ນຊ່ວຍມາອີກ ຢາກໃຫ້ເຈົ້າມີນ້ຳມີໃນວ່າຊັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ພໍໄດ້ຫົດໄດ້ອາບໄດ້ໃຊ້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັກໆກະມັນກະຄືນ້ຳນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຢາກໃຫ້ຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນຄືເກົ່າເນາະ. ເອົາໃຈພອນໃຫ້ເພິ່ນແດ່.
ສາທຸ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີ ນອນຫຼັບໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນໃຫ້ໄດ້ເງິນແສນ ໄປທາງໃດກໍຂໍໃຫ້ພໍ້ແຕ່ເງິນແຕ່ຄຳ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໄປທາງໃດຂໍໃຫ້ຄົນຮັກຄົນແພງເດີ ສາທຸ.
ສາທຸເນາະ ຂອບຄຸນຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີເນາະ ໃຫ້ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້ແກ່ລູກຫຼານແບບນີ້ຕະຫຼອດໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ຂອບຄຸນຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍໆ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກຮັກກັນຕັ້ງແຕ່ໃດມາເດ້ເນາະ ມັນບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກກັນເລີຍເດ້.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນເຫັນແລ້ວເພິ່ນກໍຢາກຊ່ອຍວ່າຊັ້ນເນາະ ຢາກໃຫ້ມີເຮືອນມີຊານນີ້ແຫຼະ. ຖືວ່ານ້ຳໃຈເພິ່ນກໍ ໂອ້ ປະເສີດຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ດີໃຈທີ່ເພິ່ນມາຊ່ອຍ.
ໂດຍ
ດີໃຈຫຼາຍ
ຊິດີຂຶ້ນກວ່າເກົ່າຢູ່ບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ກໍຢາກເຫັນຕົວຈິງແມ່ນ້ອຍກັບພໍ່ງວນຢູ່.
ໂດຍ ຢາກເຫັນຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ບ່າວຈັນກໍເຫັນແຕ່ຮູບພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍເປັນຄົນລາວເຮົານີ້ແຫຼະ ຢູ່ສະຫວັນນະເຂດເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເພິ່ນກໍໄປຢູ່ຫຼາຍຟ້າຫຼາຍປີເລີຍ ເຫິງໆມາເທື່ອໜຶ່ງເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍຊິມາຢ້ຽມມາຢາມຢູ່ບັດແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າມີໂອກາດມາພຸ້ນແຫຼະວ່າຊັ້ນ ຖ້າບຸນຮອດຈອດເຖິງກໍຄືຊິໄດ້ເຫັນກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ຈ້າ ໂອເຄ ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວຈັນໄປກ່ອນເດີ ຊະເດີ. ດຽວບ່າວຈັນຊິໄປຈ່າຍເງິນຊ່າງເພິ່ນກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ ເດີນທາງປອດໄພເດີ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ໂດຍ.
ຊັ້ນເນາະ ໄປກັນເດີ ເຂົ້າໃຈເດີ ເດີ ບາຍບາຍເດີ ໂຊກດີເດີ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວຈັນຈະຊິເຂົ້າທັກທາຍສະບາຍດີອ້າຍຊ່າງເພິ່ນຈັກເລັກຈັກໜ້ອຍເນາະ.
พี่น้องเอ้ย แต่กำตั้มอยู่นี่เนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ โดย โอ้สบายดีไอ้สร้าง ลุงหัวใจแล้วนี่ได้จักเม็ดแล้วนี่
นี่ก็28นั่น
28 เม็ดแล้วเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยโอกาจะเอาลงจักเม็ดนี่30บ่โอ้โดยเพราะว่าน้ำแห้งอยู่เนาะ โอ้โดย สู้ๆสู้ๆได้ทางเด้อ <laughs> โดย พี่น้องเอ้ยบ่าวจันก็ซื้อ เอ็มร้อยมาให้เพิ่นเนาะ คนละขวด พอมีแฮงกระตุ้นอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ย นะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็ว่าจันก็ อยู่ที่อันไอ้สร้างเพิ่นเนาะสบายดีไอ้สร้าง
จ้าสบายดี
โดย เอามาเจาะแต่เช้าเพิ่นบ่นี่
โอ้ประมาณ10 โมงแหละ
มา10 โมงเนาะ
นั่นแหละ
โดยพี่น้องเอ้ย ได้จักเม็ดแล้วนะไอ้
เดี๋ยวนี้ฮักได้28นะ
28เดี๋ยวนี้เนาะ โอ้กะจะลงจักเม็ดนี่
ว่าจะลง34 เมตร
34เนาะคือมาตรฐานบ่
แม่นแหละแถวนี้
โอ้
34แถวนี้
มันน้ำลายอยู่แล้วเนาะ
แม่นแหละซ้ายนี่น้ำลาย
โอ้ไอ้สร้างคนบ้านไหนนี่ไอ้สร้าง
คนสีบุญเรือง
บ้านศรีบุญเฮืองเนาะ
เนี่ย
โอ้ถือว่าใกล้บ้านบ่าวจันอยู่ได้ซั่นนี่เนาะ
โอ้ใกล้แล้วใกล้ก็
ฮู้จักอยู่บ่บ้านโคกใหญ่
โอ้
ฮู้จักอยู่เนาะ <laughs>
กี้กับลินมันคงใหญ่ตลอดตะกี้
โอ้โดย เพิ่นก็มาไกลอยู่ได้ซั่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิมาฮอดอันที่บ้านนาโพนาเก่งพี่น้องเอ้ย
โอ้ปัจจุบันฮอด
ก็ถือว่าบริเวณนี้ไปเบิดน้อยเนาะ
แม่นแหละไปเบิด
พอแต่มีงานว่าได้กันเนาะ
ฮอดอันนาคำบ่ไป
โอ้โดยอันแต่ละมื้อนี้เฮ็ดได้จักงานไอ้
บางมื้อก็สองส่วนหลายมื้อละงานแหละ
ส่วนหลายนี่มันสิมื้อละงานเนาะ
เพราะว่าสองนี่มันหนักเลย นั่นแหละ
เพราะว่าสองนี่คือค่ำคือมืดนะว่าได้กันเนาะ
คือมืดดึก 7-8 โมงคืนนี่แหละ
โดยพี่น้องเลย สนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่ว่าลายใหญ่กันทางบัดนี้ค่ะ สิมอบเงินให้ทางไอ้สร้างเพิ่นเนาะเพราะว่าทางบ่าวจันเองก็เป็นรับผิดชอบทางน้ำให้เพิ่นเนาะนี่ก็มาปลูกเพิ่นปลูกซ่านให้เพิ่นแล้วก็ทางน้ำให้เพิ่นน้ำไอ้โดย <laughs> ฮะโอเคพี่น้องโอเคเนาะไอ้เนาะอันไอ้ตกลงกันเท่าไหร่นะ
4,500
4,500 บาทเนาะ
แม่นแหละ
พอดีทางสาวใจเพิ่นติดต่อหาเองพี่น้องเลย บ่าวจันแค่มาจ่ายเงินให้เพิ่นซื่อเนาะมื้อนี้ โอเคสอ้ายเดี๋ยวบ่าวจันจ่าย
จ้า
4,500 บาทเนาะไอ้เนาะ ขอบใจอ้ายหลายๆเด้อเนาะ
จ้าจ้าจ้า
กับประมาณบ่อีกบ่เฮิงน้อยเนาะ
แม่นแหละประมาณ4 โมง 5 โมงแล้ว
5 โมงอีก5 โมงแลงนี่ก็สำเร็จเนาะ โอเคครับพี่น้องเลยสู้ๆสู้ๆได้เด้อขอบใจหลายๆเด้อ
จ้าจ้าจ้าเอาขอบใจขอบใจ
โดย ขอบใจหลายๆเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะว่าอาจารย์กะ มอบให้ ทางไอ้สร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็ ใกล้สิสำเร็จแล้วเพิ่นว่าเนาะ เหลืออีกบ่กี่เม็ดดอกเพิ่นว่าซั่นก็สิเอาลงจักประมาณ34 เม็ดว่าซั่นเนาะเพราะว่าแถวนี้ น้ำลายอยู่แล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่เฮือนซานของสาวใจเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยนอนกะนอนรับพันดีพันม่วนอยู่ว่าซั่นเนาะแต่เพิ่นก็บ่ได้เป็นคนดินเด็กดินเบอร์ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ <laughs> เดี๋ยวทางลูกเพิ่นนอนบ่ หมอลาเพิ่นนอนเนาะ
เริ่มได้
โดย นอนอยู่ยาเพิ่นดอกบ่กวนเพิ่นก็ยาเนาะ
มาประชบเพิ่นนอนเนาะ
มาถึกตอนเพิ่นนอน
หากะสินอนนี่แหละ บัดนี้เพิ่นอดบ่ได้อดนอนบ่ได้มันดังจักนอนบ่หลับ หลับบัดนี้หมดแฮงเนาะ
โดยโอ้จูพื้นจูไฟอยู่ตารางเลยนี่เนาะ แต่บ่ให้เอาหยังขังเด้อเนาะยันมันปิวมันไฟมันยันมันเกิดประกายไฟพี่น้องเอ้ย
และหลับและนอนก็มอดไว้
โดย
เวลาเฮ็ดกินไปกลางเว้นนี่เฮาอยู่ก็ฟ้าอยู่เว้นนี่แหละ
รักษาเอาเนาะบัดนี้เนาะเพิ่นเฮ็ดให้ซำนี้แหละก็มีแต่เฮานี่แหละต่อเติมเอาต่อเนาะ แนวใดมันสิดีสิงามก็เฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาสู้ๆเด้อเด้ออ้ายเด้อเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อขอบใจหลายๆโดยขอบใจหลายๆเด้อ
โดยสบายดี ทางสะดวกปลอดภัย
โดย
ใจละลาย
<laughs>
ครับบ่ได้เอา
ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ยฝนก็กำลังมาเนาะ เดี๋ยวว่าจันก็สิลาพี่ลาน้องซำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับเงินทั้งเบิดทั้งมวลนี้เนาะก็เป็นเงินของทาง แม่น้อยและพ่องวนเด้อเนาะคนเก่านี่แหละที่เพิ่นสร้างเฮือนสร้างซานให้ทางสาวใจเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นก็สั่งน้ำให้อีกเนาะพี่น้องเนาะเจาะน้ำให้อีก อยากให้มีน้ำมีน้ำใช้พอได้หดได้ปลูกเครื่อง ใช้ของซอยนี่แหละพี่น้องเอ้ย หลักๆแล้วเนาะ น้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยน้ำไผเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มีน้ำนี่ก็ลำบาก สิเฮ็ดสิสร้างหยังก็โอ้ยยากพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ เพิ่นก็สร้างน้ำให้อีกเนาะพี่น้องเนาะถือว่าโอ้ คนจากคนที่บ่เคยได้รู้จักกันมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็มีใจเมตตาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้แล้วก็เฮ็ด น้ำเฮ็ดในให้เนาะถือว่าโอ้ยโชคดีพี่น้องเอ้ยทางสาวใจเพิ่นเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดหัวเฮ็ดแค กำลังสิเฮ็ดอันนี้แหละเนาะขังเครื่องปลูกของพังนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางสาวใจเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างอยู่ดอกเนาะเดี๋ยวต้องมาลุ้นมาชมกันต่อว่าเฮือนซานเพิ่นมันสิมีหยังแน่เนาะปลูกผังขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ว่าจันก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางแม่น้อยและพ่องวนหลายๆเด้อเนาะที่ ให้ว่าจันเป็นสะพานบุญให้เนาะสร้างเฮือนสร้างซานทางน้ำให้สร้างสาวใจเพิ่น ว่าจันก็บ่มีหยังตอบแทนพี่น้องเอ้ยมีแต่คำอวยชัยอวยพรเนาะให้พ่อและแม่อยู่ทางต่างประเทศก็จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยให้สุขกายสบายใจเนาะ พ่อแม่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะ นอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเนาะ เจ้าให้มาสำนี้ก็ขอให้กลับคืนหาพ่อและแม่ร้อยเท่าพันเท่าเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้า จากส่วนบ่าวจันนี่ก็ ดีใจพี่น้องเอ้ยที่ได้เป็นสะพานบุญให้พ่อและแม่เนาะได้ ອອກສີໄມ້ລາຍມື ອອກແບບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແບບບ່າວຈັນກະອອກມາງາມ ກະງາມໄດ້ເນາະ ກະງາມບໍ່ໄດ້ ຖ້າບໍ່ມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຊຸກຍູ້ເຂົ້າມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ກະຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ຫຼາຍໆເດີເນາະ. ໂດຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈາກນີ້ກະຝົນກະຊິຕົກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຊິຂໍຈົບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ. ກ່ອນຈາກໄປກະບ່າວຈັນກະຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຂອງບ່າວຈັນແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂດຍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາຂອງບ່າວຈັນເດີ. ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຈັນເຮັດຄລິບດີໆແບບນີ້ອີກຕໍ່ໄປເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ໄປກ່ອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກັນສີ່ຄົນຄືເກົ່າເນາະມື້ນີ້. ໂອ້ ສະບາຍດີບໍ່? <laughs> ຮ້ອນ ນັ່ງຊົນຢູ່ຕົ້ນກະທັນພີ້ເນາະ.
ເອົ້າ ມັນເອົ້າພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ຝົນກະຊິຕົກບໍ່? ໂອ້ ໂດຍ ເຈົ້າ ບ່າວຊຽງ ເຮັດຫຍັງບ່າວຊຽງ? <laughs> ໂອ້ ມາໃຫ້ບ່າວຈັນກິນນຳແດ່ ມີຫຍັງນະ?
ມ່ວງ
ໝາກມ່ວງ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ ໂທ້
ຮ້ອນແຮງ.
ມາກັນສີ່ຄົນມື້ນີ້. ມ່ວງສຸກບໍ່?
ມ່ວງດິບ
ມ່ວງດິບ.
ຫິວເຂົ້າ ໂອ້ ຫິວເຂົ້າກິນ
ຫິວເຂົ້າ.
ສອງໝາກ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາກັນອົດຫິວເຂົ້າເນາະນີ້ເນາະ. ໄປຊະ ໄປຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນບາດນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ເທື່ອໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
<laughs> ໄປ ໄປຊະ ຊິລ້ຽງມາມ່າຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຖ້ວຍຈັກໃດ. <laughs> ໄປພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວໄປພົບໄປເຈີກັບຄລິບຂອງບ່າວຈັນຄລິບໜ້າເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໄປກ່ອນແລ້ວເນາະ ບາຍບາຍເດີ ສະບາຍດີ.